ทีนี้คุณผู้ชมคะกรณี 40 สว ไปยื่นร้องท่านนายกนะคะปมตั้งคุณพิชิตนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนี่แหละค่ะมีอีกหนึ่งสวที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ตลอดว่าเอ๊ะจริงๆดูจากหลักฐานเอกสารต่างๆมันไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้ลงรายชื่อใน 40 คนนั้นด้วยนะคะล่าสุดสววันชัยออกมาให้ข้อมูลผ่านการสัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
ครับ อืม
บอกว่าทุกวันนี้มีขบวนการจ้องจะล้ม3อย่าง
อืม
ล้มแรกก็คือล้มรัฐบาลนายกเศรษฐา
อา
ล้มที่2คือล้มพรรคก้าวไกลล้มที่3ล้มการเลือกสวใหม่
โอ้
ซึ่งช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายในการเลือกสวด้วย
วันที่ 9 แล้วนี่
อาทิตย์นี้แล้ว
ใช่ใช่ทำไมท่านถึงมองว่า3เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและก็มีกระบวนการจ้องจะล้มลองฟังดูนะคะ
ล้มแรกนั้นก็คือ ล้มรัฐบาลเศรษฐา ลงให้ได้ เพราะถ้าล้มรัฐบาลเศรษฐาลงได้ ก็จะมีการ set zero ในอำนาจนั้นแล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ตัวเองจะได้เข้ามามีอำนาจในครั้งใหม่นี้ ล้มที่สองนั้นก็คือล้มหรือยุบก้าวไกล เพราะถ้ายุบก้าวไกลไปได้ พรรคก็จะแตกกระสานซ่านเซ็นสสก็จะต้องหาที่อยู่ใหม่ภายใน30วันเป็นไงตอนนั้นพรรคตัวเองและพรรคพวกของตัวเองก็จะตามช้อนหรือต้อนเข้าคอกทำให้มีเสียงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีอำนาจต่อรองกับอำนาจใหม่นี้ ล้มที่สาม ก็คือล้มกระดานการเลือกตั้งสวถ้าล้มได้สวชุดเก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมคอยปฏิบัติภารกิจได้ต่อไป ผมจึงบอกว่าทั้งสามล้มนี้เป็นการทำงานแบบสอดประสานกัน เกิดขึ้นวางแผนเตรียมการและกำลังดำเนินการอยู่
สววันชัยบอกอีกนะคะว่าคณะบุคคล3พวกที่ประสานงานจับมือกันเคลื่อนไหวเป็นขบวนการอย่างเข้มข้นอยู่ในขณะนี้หวังจะทำให้3ล้มดังกล่าวประสบความสำเร็จประกอบด้วยพวกที่ผิดหวังอกหักทางการเมืองไม่ได้เข้ามามีอำนาจพวกที่เกลียดอดีตนายกทักษิณพวกที่นิยมเผด็จการซึ่งมีทหารเป็นหลักอันนี้พี่ๆทหารสววันชัยพูดนะที่ฉันอ่านตามเฉยๆสววันชัยบอกอีกโดยทั้ง3พวกนี้ไม่เอาทั้งพรรคเพื่อไทยไม่เอาทั้งพรรคก้าวไกลรวมถึงอดีตนายกทักษิณการออกมาให้ข่าวหรือว่าการกล่าวหาโจมตีประเด็นต่างๆเป็นระลอกระลอกการยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระคนเหล่านี้ปฏิบัติการเป็นแบบรวมการเฉพาะกิจไม่เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยที่ควรจะเป็นแต่ละคนแต่ละพวกอุดมการณ์ก็แตกต่างกันแต่ท้ายที่สุดเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการล้มรัฐบาลเศรษฐา การยุบพรรคก้าวไกลและก็ล้มกระดานการเลือกสวเพื่อให้สวชุดปัจจุบันที่เรียกว่ารักษาราชการแทนได้ไหม
เออ
ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปอยากมีอำนาจเต็มไม้เต็มมือเอาว่าอย่างนั้นช่วงท้ายบอกอีกว่าขบวนการสามล้มนี้ทำงานสอดประสานกันด้วยวางแผนเตรียมการดำเนินการอยู่ขอให้จับตาการเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ให้ดีความพยายามของพวกนี้เป็นวิชามารที่สกปรกหวังเพียงแต่จะสร้างความสับสนวุ่นวายเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองมากขึ้นหากล้มรัฐบาลเศรษฐาได้จะนับหนึ่งกันใหม่หรือไม่ก็อาจจะไปถึงขั้นเปิดช่องให้อำนาจนอกระบบ เข้ามาก่อการรัฐประหาร
อุ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอากลับมาอีกแล้วคำนี้ประเทศไทยจะวนไปจุดเดิมอีกแล้ว
ไป ถึงนั่น แล้วครบ10 ปีปี
ไปถึงรัฐประหาร
นี่แหละ
นี้
โอ้นี่
เลย
โอ้
นะ
เตือนว่าอย่าลืมประมาทไม่ได้มีขบวนการเหล่านี้อยู่จริงๆ